สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC โอ้โห FC มาดูนี่ โอ้โห เห็ดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย FC เห็ดอะไร มันเห็ดอะไร ฮะ อุ้ย มันเห็ดอะไรเนี่ย อุ้ย ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย เนี่ย รถเขาเหยียบไหม โอ้โห เห็ดอะไรอะ อุ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เห็ดอะไรวะเนี่ย โอ้โห เบ้อเร่อเลยอะ โอ้โห รถเขาเหยียบไหม โอ้ มันยังไม่ทันบานนะเนี่ย มันกำลังเป็นไข่อยู่ FC โอ้โห เขาขับรถเหยียบเลยไหม โอ้โห เห็ดอะไรวะเนี่ย เกิดมาไม่เคยเห็นน่ะ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ที่มาอยู่เดนมาร์กอะ แล้วพี่เพิ่งเจอ FC โอ้โห นี่สามลูกเลยอะ เนี่ย และนี่กำลังออก และนี่เขาเหยียบ เขาเหยียบค่ะ FC นี่ก็กำลังออกมาแล้ว อะไรเนี่ย เห็ดอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย เห็ดอะไรวะ ฮะ เห็ดอะไรฮะ FC ใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่หน่อย เนี่ย มันเห็ดอะไรฮะ เนี่ย เขาเหยียบทิ้งเลยอะ โอ้โห และนี่ดู เรียงกันแบบนี้เลย FC เนี่ย หนึ่ง สอง และนี่กำลังออกเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เจ็ดลูกเรียงกันอย่างนี้เลยอะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ดีนะที่มา ตรงนี้ด้วยอันหนึ่งค่ะ โดนเขาเอาไปแล้วค่ะ FC สงสัยจะบานแล้วเนาะ โอ้โห เห็ดอะไรเนี่ย โอ้โห เกิดมาไม่เคยเห็นเลย โอ้โห เบ้อเร่อเลยอะ นี่ดู FC เรียงกันเลยอะ โอ้โห ใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์และบอกพี่ทีว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อย รู้สึกตรงนี้จะมีด้วยนะ นี่ค่ะ FC โอ้ย นี่ด้วยนี่ เดินเหยียบเลย นี่ค่ะ FC โอ้โห ดีนะที่พี่ตัดสินใจมาเนี่ย ไม่งั้นก็พลาดเลยนี่ นี่ค่ะ FC นี่ โอ้โห เห็ดอะไรวะ ฮะ เห็ดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ตื่นเต้นสุดๆ เลย ไม่เคยเห็นนะ พี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ FC นี่พี่ไม่เคยเห็นเห็ดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยอะ เอ้ย รู้สึกจะเหยียบตรงนี้อันหนึ่งนะ โอ้โห เขาอันนี้อยู่ในสนามกอล์ฟเขาค่ะ FC เขาก็เลยขับรถเหยียบเลยนี่ เขาไม่ให้มันบานเนาะ FC เนาะ เพราะมันจะทำให้สนามกอล์ฟเขาดูไม่ดีค่ะ FC โอ้โห ดีนะที่พี่มานี่ดู ดู FC ดู โอ้ ใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ทีว่ามันเป็นเห็ดอะไร นี่ดู โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย เห็ดอะไรวะเนี่ย ใหญ่เบ้อเร่อเลยแหม โอ้โห ตั้งเจ็ดแปดลูกอะ เรียงกันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย FC เรียงกันเป็นแถวเลยเนี่ย เนี่ย นี่ก็กำลังออกมาค่ะนี่ แล้วนี่ก็โดนเขาเหยียบไปแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห เห็ดยักษ์ เจอเห็ดยักษ์ค่ะ FC โอ้โห สุดๆ เลยอะ โอเคค่ะ FC ใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์แล้วก็เขียนบอกพี่ด้วยนะคะว่ามันเป็นเห็ดอะไรอะ เท่าหัวพี่เลย FC นี่ยังไม่ทันบานนะ นี่ถ้าบานจะขนาดไหนเนี่ย โอ้โห โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ และช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่ามันเป็นเห็ดอะไรกันแน่ โอเคค่ะ FC เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย